เอา อุ้ยกะละมังหนูหาย เอานั่นไงกะละมังอ่ะ นั่นไงอันใหม่นั่นน่ะ นั่นนะอันใหม่ เอาไป สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราพามาดู อะไรรู้ไหม นี่ครับท่านผู้ชม ช้างหวงกะละมัง นักเลงด้วยนะไม่ธรรมดานะ นักเลงด้วย อะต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 ะ อะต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 ะโอ้ไม่ธรรมดา โอ้โหเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวเขาโดนเดี๋ยวโดนขโมยกะละมังเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนขโมยกะละมัง ฝั่งนี้จะเป็น น้องชายอู้ ไอ้สงกรานต์อ้วนสุนี่ โอ้ สงกรานต์อ้วนตอนไหนเนี่ยบอกสงกรานต์นี่ เจอคนก็ร้องดีขนาดเลย โอ้โห เคยลองเปลี่ยนกะละมังให้เขาหรือยังครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฮะ
เปลี่ยนให้เขาแล้วค่ะ
เปลี่ยนให้เขาแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เขาเหมือนไม่ชอบแต่เขายังรักกะละมังใบเก่าอยู่
เขารักกะละมังใบเก่าอยู่
ค่ะ
ถึงมันจะพัง
ถึงมันจะพังมันจะผุขนาดไหนก็ยังรัก
บุบ ยุยี่แต่เขาก็ยังรัก
ใช่ น่าจะเกิดจากว่าได้อาหารนี่ไง
โอ้โหกะละมังหมาน
เดี๋ยวถ้าเอาอาหาร <laughs> กะละมังหมัน
ฮะ อ๋อ
ได้อาหารจากกะละมัง
กะละมังหมาน
ค่ะ
นี่ฮะ เทสสอบดูครับเทสสอบ เทสสอบดู ถอยเลยถอยถอยเลย <laughs> เอ้าอันนี้อันใหม่หรืออันเก่าเนี่ย เอา เอา อ๋อเลือกอันนั้น เอาอันนี้ใหม่กว่านะเนี่ยไม่บุบด้วย เอา ไอ้อ้วนเดินไปเดินมาเวียนหัว ฮะ อ๋อลอกผลไม้เทลง อ๋อลองบึงลองบึง อ๋อลองดูลองดูโอ้นี่โอ้ยกะละมังหมาน เอาอันไหนเอาอันไหน เอาอันไหนเอาอันไหน มันมีสองกะละมังอะเอาอันไหนอะ เอาละเอาละอันนี้ไม่เทเหรอ โอ้ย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 เอาอันนี้ อันนี้ไม่เอาเลยอ่ะ อ๋อเราจะ รู้แล้วคือจะแย่งกะละมังออก ดูนะฮะดูนะ ดูนะครับดูนะฮะ เมื่อน้องเขากินเสร็จนะเราจะสวมรอยนะครับ เราจะสวมรอยกะละมังอันนี้ทันที เอาทำไงดู เอา ได้กะละมังแล้ว ได้กะละมังแล้ว เอาดูจะลืมไหมเอาดูจะลืมไหม อุ้ยกะละมังหนูหาย เอานั่นไงกะละมังอ่ะ นั่นไงอันใหม่นั่นน่ะ นั่นนะอันใหม่นั่นน่ะเนี่ยอันใหม่น่ะแหม อุ้ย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  กะละมังอยู่นั่นเดี๋ยวเอาซ่อนก่อนนะครับเอาซ่อนก่อนเอาซ่อนก่อน อันนี้เราไม่ได้แก้นะครับแต่ว่าเราทดสอบ ความรักนะครับความรักของน้องน้ำฝน เอาอันใหม่อยู่นั่นน่ะอันใหม่นะ ฮะโอ้บ่เอาเครียดแล้ว โอ้บ่เอาบ่เอาบ่เอาโอ้คิดหอนแห้งอีดี เอาขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวให้เอาให้ บุบเลยท่านผู้ชมดูบุบนะไอ้นาโนเหยียบบุบหมด เอาวันนี้สวยก่อนวันนี้ข้าก่อนเลยวันนี้ข้าก่อนวันนี้ข้าก่อนเลยวันนี้ข้าก่อน วันนี้ข้า อ่ะเอาไป โอ้ย น้ำฝนบอกอย่ามายุ่งนะ อ๋ออ่ะลองโอ้ใส่อันนี้ใส่อันนี้
ต้องเจาะหูอันใหม่ แต่มันคล้ายๆกันไหมเออมันเพิ่นบ่มักเพิ่นจะมักสเปคนี่ส่งนี่
โอ้เพิ่นมักสเปคนี่ทรงนี่
วงกลมเหรอ
โอ้ยจังสี่ก็มีเนาะ
ป้าเราเอาอันเล็กมาดินี่เอาอันนี้คล้ายๆน่ะ
ฮะ อันไหนอันไหนอันไหน
นั่นไอ้วงกลมอันใหม่อ่ะ
โอ้อันนี้สแตนเลสด้วยกัน โอ้ ว้าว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  เอ้า
ตัวไหนมีอาหารก็สิมักตัวนั้น
อ๋อมักตัวโอ้มักเขาใส่อันนั้นเขาใส่อันนั้นโอ้ใครตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้กินไว้เหรอโอ้บ่เอาอย่างที่เก่าโอ้ จังสี่ก็มีเนาะ โอ้ เดี๋ยววันหลังจะขโมยขึ้นรถแล้วให้วิ่งตาม <laughs> โอ้หนีเอาหนีเลยเอาหนีเลยเหมือนรู้ครับเหมือนรู้ ดูครับช้างอะไรกะละมังเต็มบ้านเลยท่านผู้ชม โอ้ย เอาหวงแล้วบ่ เอาเอา
ได้กินได้กินคือสิได้กิน
เอา
อันนี้เก็บนะเก็บนะเก็บ
เอาเอาเอา
เก็บเด้อเก็บ
เอา
เก็บ
Nope.
ไม่ยายจะเก็บ
เอาเอาเอา เอาสรุปแล้วเอาทั้งสองอันเลยใช่ไหมนี่ ฮะ
บออยากเขาเอาแนวกินไป
โอ้อยากเขาเนี่ยกินไป โอ้แต่ว่ารักอันนั้นมากกว่า โอ
มักต้นนอนอ้ยู่ที่พักยังได้เห็นนอนเฝ้าอยู่เหมือน้
โอ ชอบไอ้เน่าๆมากกว่า
นอนไว้ข้าง
เอาเก็บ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 
อันนี้เก็บนะเก็บเก็บเก็บ
โอ้
เก็บเก็บ ก็เป็นอย่าง
อ๋อเก็บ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 
ๆแต่อันนั้นเป็น
อ๋อเก็บแต่ว่าอันนั้นน่ะหวงไว้เลย โอ้บ่ให้เลย ไอ้ยะ อันนี้ทำอะไรครับวันนี้
จะอันนี้จะเอาลงนะ
อ๋อลงอีก
ทอดไหม
เออ อ๋อ <laughs>
สรุปเขาอยากกินของกิน
อ๋อ
แต่ว่าอันนั้นมัก
สรุปคือ กะละมังอ่ะชอบอันนั้น แต่ว่าเวลาที่ตัวกะละมังไหนมีของกินก็จะ เล็งไปหาที่ กะละมังนั้นก่อนครับ ดูดูดูโอ้ยอุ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 ้ยสงกรานต์
ขันมักเนี่ย ขันมักอันนี้ก็สิเก็บอันนั้นเด้อ
เราจะไปเอาตรงนั้นนะนี่ ไปเก็บตรงนู้นแล้วนะนี่ กะละมังอ่ะโอ้ยไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยหวงหวงหวง เออ เดียเดียหวงอยู่อันนี้เอาเก็บกะละมังนะนี่เก็บแล้วนี่เก็บแล้ว นี่ โอ้โห วิ่งชนเลย ตัวเล็ก เออ ตัวเล็กวิ่งชนครับเก็บมาเด้อนี่เก็บมาเด้อ เก็บมาเด้อนี่โอ้บ่สนเลยไม่กังวลกระวายเท่าไหร่เลยครับ เออ
ขอแค่นั้นกิน
เออขอแต่แนวกิน
จริงมันว่าดาวด่ากูแล้ว
เออ ได้ ต้องดักดูแล้ว โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายบัวบานด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์กับน้องกะละมังเรื่อยๆฮะ โอกาสหน้าจะ พาทำอะไรสนุกๆอีกรอรับชมได้เลยครับเป็นประจำทุกวันเวลา 17 นาฬิกาครับที่ช่องพลายบัวบานและที่สำคัญก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง อะไรนะ ช่องอะไรนะช่องเรานะ
ช่อง ปลายเอ้ยไม่ใช่ปลายสงกรานต์เอฟเอ็มเบอร์ผม
อ๋อพายสงกรานต์ในเฟนเวิร์ครับผมสวัสดีครับ